ครับลักษณะดอกจูมเพิ่นเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
ต่อมาเฮ็ด
เห็ดละโงกสีส้มจ้า สองดอกเนาะจ้าอยู่นี่
หยังล่ะน้องหนึ่งบานนี้
โอ้ยเห็ดผึ่งแดงขาลายจ้า
ครับเบิ่งสภาพหลังแนวนี้ครับ รสชาติบ่ขมเลยครับนี่ สิคล้ายๆเห็ดเผิงขาไก่แต่ว่าบ่แม่นเนาะ
บ่คมคือเห็ด แม่นจ้ะ
เพราะว่าหม่องขาเพิ่นกับท้องเพิ่นสิบ่คือกันเบิ่งครับ เนาะก็ใหญ่ๆไปเลยครับ
จ้า สวัสดีจ้าสวัสัดีพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะมาพบกับน้องหนึ่งกับไอวินเนาะจ้า
สวัสดีคร บ สวัสดีครับสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดี FC เก่า FC ใหม่แล้วก็ผู้เขามารับชมทั่วโลกนะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาพอครับบ่าววินกับน้องหนึ่งในเช้าวันจันทร์ที่4นะครับมื้อนี้ก็ ปี2565เดือนเมษายนเนาะ
จ้า
นะครับมื้อนี้ก็มาพิกัดได้น้องหนึ่ง
วันนี้พาพี่น้องมาเบิงบ้านสังหอมเนาะจ้าตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีของเฮานี่แหละจ้า
มื้อนี้ก็อากาศหนาวเย็นครับฟ้ายังครึ้มอยู่นะครับเนาะภาพอาจสิบ่ชัดปานใดตอนเข้าฉากเนาะครับเนาะ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องครับมาลุ้นกันเบิ่งว่ามื้อนี้มาเปลี่ยนป่ามาบ้านสังหอมสิเป็นจังไดครับ สำหรับใน วันจันทร์ที่4เมษายน2565นี่ครับไปลุ้นกันเบิ่งครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับ ครับป่าก็เป็นป่าทั่วไปนะครับเนาะ ป่าชีแล้วก็นี่กกต้นย่างมันหมูครับหรือว่ากกกระบากครับกกบาก เขามาพอระบอน้องหนึ่งมัน
พอแล้วจ้าดอกนึงจ้า
เฮ็ดหยัง
เห็ดแดงข้ามจ้า
จังสองดอก
ตัวนี้เอาบ่ได้ดอกไอ้วินเลย จ้าเห็ดผึ้งแดงข้ามหรือว่าเห็ดผึ้งแดงขาห่างเฮาเนาะจ้าเนาะ
แต่ว่าคาตันอยู่เนาะ
จ้า
แกงหอมหวานที่กันครับ
ดอกแรกแหกหมานจ้า
ดอกหนึ่งครับเป็นเสือนะครับเนาะ เพราะว่าถือฝนวางสองเสมออันเละแล้วครับต่อมาเฮ็ดหยังหนึ่งหนึ่งมัน
เห็ดละโงกเหลืองจ้า
เริ่มแล้วครับ มันสั่งหอมเนาะครับ
สองดอกเนาะจ้าน้องเห็นอยู่นี่
เฮ็ดหยังน้องหนึ่งบ่
เห็ดผึ่งเขาใหญ่ไอ้วิน น่ะ อยู่เจ้าของเพิ่นเฝ้าอยู่
ได้ดอกเดียวบ่
แม่น
ดอกนั้นปล่อยเป็นเสือจ้ะ
เรานี่ก็สิบ่ได้ดอก
ดอกหนึ่งน้องหนึ่ง แกงหวานนี่สุดยอดเลยเนาะน้องหนึ่ง
จ้ะ
ครับ นุ่มเลยครับหวานหอม ต่อมาก็เป็นเห็ดขาวดินเนาะน้องหนึ่ง
จ้ะ
หรือว่าเห็ดแป้งครับอันนี้ ครับลักษณะการเกิดดันดินขึ้นมาเลยครับ ก็ได้เอิ้นว่าเห็ดขาวดินเนาะน้องหนึ่ง
จ้ะ
ครับลักษณะดอกตูมมันครับ นี่ก็สภาพอากาศ ยังบ่ทันเปิดดีอยู่ครับครึ้มหนาวนะครับ น้ำฟังฮองคือเก่าเห็นแล้วบ่น้องหนึ่ง
เห็นไหนวิน
เห็ดหยังล่ะ
เห็ดบดดิบจ้ะ
นี่ครับเห็ดของแซ่บ นุ่มนอกกรอบใน
โอ้ย ถือฝนเนาะ นะ พอดีดอกเลย
เห็ดบดดินและเห็ดหยังบัดทางนั้น
พึ่งเขาหน่อยวิน จ้าเห็ดพึ่งเขาหน่อยจ้า
นี่ครับลักษณะขาสิออก ต้นขาให้พี่น้องมึงนี่ คาง ครับเป็นคำๆเนี่ยนี่แต่ว่ารสชาติหวานหอมเลยครับนี่
จ้า
เอาเห็ดเพิ่งข้าวน้อยแล้วก็
เห็ดบดดินอีกจ้า
พ่อแม่พี่น้องคือสิฮู้แล้วเนาะผมรีวิวไปหลายคลิปแล้วครับ
นี่จ้า นี่อีกจ้าเห็ดบดดินนะจ้าโอ้จะเป็นงามนะจ้า
ครับอีกกอหนึ่ง
โอ้ยดอก ใช่ละไอ้วินค่ะ
ต่อมาก็เป็น
เห็ดผึ้งข้าวน้อยจ้า ใช่เนาะโอ้ยขาเพิ่นโอ้ยวิน
หันมาทาง
เฮ้ย
อีกดอกหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
จ้าโอ้ยงามเองเนาะ นั่นน่ะ
บ่งามซื่อๆครับรสชาติแซ่บเลยครับนี่ ผมการันตีได้เลย
จ้า เอาเห็ดผึ้งเขาแล้วก็เอาเห็ดบดดินต่อจ้า
4 เมษายนบ่น้องหนึ่งมื้อนี้
จ้า
4 เมษายน65ครับเดือนเมษาเด้อครับนี่ ดอกนี้คืองามแท้น้องหนึ่ง
โอ้ยวินขาเพิ่น
ถ้าในถิ่นพี่น้องมีก็จัดการได้เลยครับแนวนี้
สุดยอดจ้ะ
อ้อจุ่มอยู่บ้านนี้
โอ้ยดอกเนาะ ตะออแตะแอะเลย เป็นเงาได้นี่ไอ้วิน
เห็ดชนิดนี้นี่เป็นที่นิยมแห้งนะครับในเขตอำเภอบุณฑริกนี่เนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ เห็ดแสบด้วยจ้ะนี่ วินเปิดให้พี่น้องมึงเนี่ย
ดอกจำนี่พอดีครับบ่แม่นน้อยเกินไปเด้ครับ
จ้า
ใบไม้บังเลยครับ
นี่
มาเอาจุ่มงามๆครับบาน นี่ครับ
อุ้ยไอ้วิน ขายังสิโพดแท้
ดอกเต็มที่เพิ่นเนาะ
จ้ากันตัวนี้กำลังเป็นหนุ่มจ้า ถ้าเต็มที่นี่เดี๋ยวน้องหนึ่งสิหาให้เบิ่งเนาะอันมีเนาะ
เกิดน้ำกันเลยนี่ครับ
ตัวนี้ก็เห็ดเพิงเขาจ้า
เพิ่งข้าวน้อย
จ้า
ชนิดดอกดำเนาะ
จ้า
ครับเบิ่งไกลๆลักษณะดอกเห็ดเพิ่งข้าวน้อยครับ เบิ่งขากับท้องเด้อครับนี่
ยังงามๆอยู่
ปลายขาสีขาวครับ ครับลักษณะดอกแก่เพิ่นหลังจะเป็นสีน้ำตาลเข้มเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
ท้องจะออกสีเหลืองปนสีครีมเนาะ
จ้า
แบบหลีขนาดเห็ดบดดิน หลังจากเอาเห็ดเพิ่งข้าวน้อยแล้ว เห็ดหยังล่ะน้องหนึ่งบานนี้
โอ้ยเห็ดผึ่งแดงขาลายจ้า
นี่ครับบ่ขมเด้ครับนี่หวานหอม
สุดยอดเห็ดแล้วนี่จ้า
คล้ายๆเห็ดเผิ่งขาไก่ แต่ว่านี่เผิ่งแดงขาลายครับ ไปเบิ่งดอกใหญ่เพิ่นครับนี่ดอกใหญ่
ดอกใหญ่ๆสะใจไปเลยเอา บ่ได้ดอกไอ้วินเลย
ได้บ่ คันบ่ได้ก็ปล่อยไปเป็นเสือกับหม่องนี่เลย เริ่มแล้วครับ ไอ้ดอกอยู่ได้นี่ได้อยู่บ่น้องหนึ่ง
ได้อยู่ดอกไอ้วิน
เห็ดเผิ่งกกำครับ
จ้าเดี๋ยวน้องเอาออกให้เบิ่งพี่
ถ้าดอกน้อยเพิ่นนี่สิสีดำเลยเลยครับทางไหนสีกำๆนี่ดอกแก่เพิ่นจะหาเบิ่งดอกน้อยถ้ามีครับ
เห็ดละโงกเหลืองจ้ะ
ดอกเหลืองแล้วก็
เห็ดเพิงเขาจ้า
เพิ่งข้าวน้อยครับ คือแล้วบ่มื้อนี้ฮะ
จ้า
ไปลุ้นกันต่อครับ
เห็ดผู้ดินจ้าบัดนี้ อะไรพี่ เดี๋ยวดูเป๊ะกระตาน้องนึงก็มีจ้า
เนาะก็ใหญ่ๆไปเลยครับ
จ้า
คลิปแกงก็มีได้น้องหนึ่งเนาะ
พี่วิน จ้า
พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องก็หาเบิ่งได้ครับ
ไงวิน
สำหรับท่านใดว่าที่ว่ากินได้บ่ผมแกงให้กินเบิ่งแล้วครับเห็ดชนิดนี้ก็ได้ครับ
ปุ่นดอกหนึง
ใช่แล้วน้องหนึ่ง
นี่เด้
อู้ มาตัดดินหอกครับแหน่กกใหม่แห้ง
เป็นดอกน้อยๆตะออกเพิ่นเลยเนาะ นี่จ้า
คล้ายๆเห็ดมันปูเนาะเบิ่งดอกนี้น้องหนึ่งแต่ว่ามันบ่เป็นสีเหลืองครับ
จ้า
รสชาติก็คล้ายๆกันเนาะ
จ้า
กับเห็ดมันปูครับ เหลียบมาน้ำลำห้องเรื่อยๆเห็ดหยังน้องหนึ่งบัด
เห็ดผึ้งหวายจ้า
หรือว่าเพิงขาไก่ครับ
ว้ายตัวนี้บ่ได้ดอกพี่ ได้ดอกเดียว
อาจจะดอกได้ ครับ
เห็ดแดงจ้าบัดนี้
แสดงถึงความหลากหลายนะครับของเห็ดในป่านี่เนาะน้องหนึ่ง
จ้า อีกดอกนึงจ้า ขายาวๆเลย
แดงนาบ่
แม่น
เห็ดหยังน้องหนึ่งบัด
เห็ดพี่น้องเห็ดแดงหนาจ้า
แดงนาห่มกระบาครับนี่ พูนดอกหนึ่งครับ ของน้องหนึ่ง
จ้า
บางหม่องเพิ่นว่าขมเลยแม่นบ่น้องหนึ่ง
ขาแดงๆเพิ่นว่าขมจ้ะ
กันขาแดงขมเลยครับนี่
อ๋อเห็ดผึ้งเขาอีกจ้า สวยงามๆเลย
อีกดอกหนึ่งน้องหนึ่ง
ผึ้งเขาจ้า
ยังอีกบ่
ยังอีกอยู่จ้า
ครับดอกที่เป็นลักษณะเด่นเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
สุดยอดความแซ่บความหวานครับ เห็ดผึ้งเขาอีกบ่น้องหนึ่ง
จ้า งามแฮงเลยวินเนาะ
ต่อมาอยู่ข้างคอนครับใกล้ๆกันนี่แหละครับไว้กองนาค
เห็ดบดดินจ้า นะ โอ้โหเป็นกอเลยตัวนี้ เป็นเงาเลย โอ้ยขาอ้วนแฮะ
เบิ่งใกล้ๆครับ เห็ดหยังน้องหนึ่งเหมือนลักษณะแนวนี้
เห็ดองค์นกน้อยจ้า
มีบางท่านเพิ่นส่ง Messenger มาในเพจเนาะ
จ้า
เพิ่นถามว่าเห็ดหยังนี่แหละครับเห็ดองค์นกน้อยครับ แกงหวานคือกันนี่น้องหนึ่ง
จ้า
รสชาติหวานหอมคือกันครับเป็นเห็ดจากป่านี่ครับ
เดี๋ยววิ่งดอกนึง หลายดอกจ้า
คล้ายๆเห็ดไข่ครับแต่ว่า บ่หอม แห้งคือเห็ดไข่เนาะ
จ้า
จะรสชาติกลางๆเลยครับแบบเห็ดดินทั่วไป เคืองตาแล้วครับเห็ดรวมห้องมัน ไปลุ้นกันอีกครับครับสภาพป่าที่เห็ดเกิดมื้อนี้ครับ เป็นป่าทั่วไปนะครับป่าชี ป่าบากป่ากอครับ นี่นะครับถ้าสภาพอากาศเหมาะสมความชื้นใดเห็ดก็สิเกิดเนี่ยนี่ครับ เนี่ยน้องหนึ่งเห็นแล้วครับไปเอาเห็ดน้ำน้องหนึ่งกันครับครับถ้าความชื้นใด สภาพอากาศใด
สมบูรณ์แบบแฮง
นี่ครับจุ่ม
เป็นเงาเลย
เบิ่งทองมันเป็น30กีบงัว
นี่พี่น้องนะ
นี่ครับดอกหนึ่ง ป่ามันจังหอมนี่ออกกำกันเนาะ
จ้ะ
ที่ว่าเห็ดผึ่งแดงข้ามมันเห็นดอกเดียวเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
แต่ตอนแรกคุณครับ ตอนเข้าฉากคุณครับผึ่งแดงขาลายใหญ่นั่นก็ออกได้เลยครับ ตัวออกไปทันหลายดอกบานก็มีแล้วเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
ครับ
มีของเขาหน่อยอีกจ้า
ครับเห็ดเพิงเทียนบ่น้องหนึ่ง
แม่นจ้า
นี่เบิ่งทองครับ
แกงนี่อุ้ยแซ่บแห้งเลยจ้ะ
ทองสีเหลืองคือสีเทียน
<laughs>
ขาคือขาเทียนเป็นว่าเห็ดเพิงเทียนเนาะ
จ้ะมีหยังอีกจ้ะ
ครับเบิ่งสภาพหลังแนวนี้ครับ รสชาติบ่ขมเลยครับนี่ สิคล้ายๆเห็ดเพิงขาไก่แต่ว่าบ่แม่นเนาะ
บ่ขมคือเห็ด แม่นจ้ะ
เพราะว่าหม่องขาเพิ่นกับท้องเพิ่นสิบ่คือกันเบิ่งครับ ท้องสิสีเหลือง ขาสิลายน้อยกว่า
จ้ะ
ครับออกนำกันกับเห็ดบดดินมาตรงนี้
แม่นจ้ะ โอ้นี่บ่ดินกันเนาะ งามคัก
ครับเป็นสีเหลืองนี่ก็ว่ามันเห็ดมันปูเลยแหละเนาะ
จ้ะ เอาเห็ดบดดินขายาวๆอีกนะจ้ะ นี่จ้าเห็ดบดดิน ขา
อีกนะครับเป็นสายไปเลยเนี่ยนี่แหละครับ ทางในเพิ่นครับ เริ่มต้นเก็บเลยน้องหนึ่ง เห็ดบดดินกินอร่อย ดอกสีล่างแตกๆมันเป็นเห็ดหอมเนาะ
แม่นจ้ะ
รสชาติคือเห็ดเผิงเนี่ยครับเพราะว่าบางหม่องเพิ่นเอิ้นเห็ดเผิงบดเนาะ
แม่น
หรือเห็ดเผิงแหน่ครับ
ขายังสิโพดแท้ พี่วิน
ยังอีกบ่
ยังอีกจ้ะ ใช่วิน
นี่ดิ
อุ้ย ตรงนึงบ่เห็น
นี่ครับดอกนี้ถ้ามันสีเหลืองนี่ เป็นเห็ดมันปูได้เลยเด้อน้อง
<laughs> จ้า
รสชาติก็แบบเห็ดมันปูนี่แหละครับ เพราะว่าผมแกงชิมมาแล้วนะครับ
อ๋ออีกจ้า จ้า
ไก่แล้วครับไก่แล้ว เห็ดบดดินแล้วเห็ดยังมา
เห็ดผึ้งข้าวจ้า
เก็บน้ำกันเลยครับเพิ่งข้าวน้อย
จ้า
เพิ่งข้าวน้อยนี่ก็อยู่ใน เกิดน้ำปลาบากหน่อยนะครับ บากหน่อยบากใหญ่ปลาซี่นี่แหละนะครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดมีต้นชนิดนี้ในที่ก็ เอาเสือเห็ดไปลงได้นะครับท่านที่มีสวนป่านี่ครับลักษณะต้นบาก ต้นบากต้นขยอมน้ำนะครับ กับต้นชี อ้าวเห็ดอย่างหนึ่ง
เห็ดผึ้งแดงน้อยจ้ะ
ผึ้งแดงชีเนาะ
แม่น
อีกดอกหนึ่งครับ
ยังมาวันนี้เห็นเห็ดไข่พี่น้อง หังมีดอกเดียวเนาะจ้ะ
นี่ครับเห็ดไข่ลักษณะหลังจะเป็นแนวนี้ หอม แม้แต่ดอกสดก็หอมเนาะหนึ่ง
จ้ะ
นี่แหละครับสภาพป่าเป็นป่าซี่คือเก่านะให้เบิ่งอีกทีหนึ่งครับ เห็ดหลากหลายครับไปลุ้นกันดีครับไข่และเห็ดอย่างหนึ่ง
เห็ดองค์นกจ้ะ ขาเพิ่น พิษแต่มีดอกเดียว
องค์นกใหญ่บ่
จ้ะ
นี่นะครับ ต่อมา
เห็ดละโงกสีส้มจ้ะ สองดอกเนาะจ้ะอยู่นี่
มึงขาเลยครับ นี่ก็แกงแสบหอมเหมือนกันนะครับ
จ้ะ เพิ่นเอิ้นเห็ดละโงกดงเนาะ
เห็ดละโงกและเห็ดหยังมา
เห็ดขาวดินจ้ะ
ดอกงามเลยเนาะ
จ้ะ
เอาเห็ดหยังนี่
เห็ดผึ้งแต้จ้ะ
นี่ครับลักษณะเห็ดผึ้งแต้ หวานคือกันอยู่นี่เนาะ
จ้ะ
คือละบาดนี้ อีกดอกหนึ่งดอกหนึ่ง ท้องสีออกสี ได้นั่นดอกหนึ่ง
สีครีมๆจ้ะ
ขาสีดำ
จ้ะฝนตกห่ำเพิ่นจ้ะ
แต่ว่าบ่ขมเนาะเห็ดแนวนี้
จ้า
เป็นเห็ดเผิงรสชาติดีอีกชนิดหนึ่งครับเผิงแต่ อยู่นี่จักดอกหนึ่ง
เห็นสามดอกพี่น้องเหลือเพิ่นหมู่
หมู่หลายเนาะ เผิงแต่ครับกับลักษณะดอกตูมเพิ่นเนาะน้องหนึ่ง
จ้า พี่วิน นี่จ้า อีกดอกนึง โอ้ยดอกนี้เอาบ่ได้
เออเป็นเสือหมูวะ
แม่น
นะครับตอนนี้ก็เวลาบ่ายโมง 14 นาทีแล้วเนาะครับเนาะ มาสรุปเห็ดกับน้องหนึ่งกันครับผม
นี่แหละจ้ะพี่น้องเห็ดของเฮา มีหลากหลายเห็ดเลยจ้ะมื้อนี้
เต็ม ถือว่าเต็มตาอยู่เนาะซ้ำนี่เนาะ
จ้า
หามาฝากพี่ฝากน้องได้หลายเติบด้วยครับมาทานวินวินคนหากินแหลกคือเก่ามื้อนี้เปลี่ยน หม่องเปลี่ยนไม้มีเห็ดอย่างแน่น้องหนึ่ง
โอ้มีเห็ดเป็นพวกส่วนมากก็สิเป็นพวกเห็ดเผิงเนาะจ้ะ ก็สิหลายชื่อเห็ดเผิงอยู่จ้ะเห็ด เผิงบดเนาะจ้ะเห็ดบดดินเห็ดเผิงขาวน้อยเห็ดเผิงแก่
เพิ่งแดงขาลายและเพิ่งแดงข้าม
แล้วก็เห็ดละโงก <laughs> จ้า
ขาห่างมีดอกหนึ่งเนาะ
เอาเนาะจ้ะพี่น้องสำหรับพิกัดมื้อหนึ่งก็พามาบ้านสังหอมตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีของเฮาคือเก่าเนาะจ้ะเนาะพาพี่น้องเปลี่ยนไม้เบิ่งจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับใบวินด้วยจ้าเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่ามื้ออื่นน้องหนึ่งกับใบวินสิพาพี่น้องไปหาเห็ดอยู่ไสเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้าพบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
นะครับสำหรับคลิปวันจันทร์ที่4เมษายน2565นี่ก็ สิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วครับ มื้อนี้ก็มาสองตาอยู่ครับได้ตาหนึ่งเฮ็ดกำลังออกใหม่นะครับบันสังหอมก็ได้ครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ได้เบิ่งคลิปจบหูข่าวแล้วก็ เขามาเก็บได้ครับเฮ็ดบดดินนะครับส่วนมากกำลังออกใหม่ นะครับสำหรับคลิปวันที่4เมษายน2565นี่ก่อนจากกันก็ ขอให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญทางด้านจิตใจและก็ ร่างกายนะครับอย่ามีโรคภัยมากำกาย สำหรับคลิปมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบกันคลิปใหม่มือใหม่ครับ ไปน้องนึง กลับบ้านบ้านผมก็สิได้พายกระตานะครับเนาะ